สวัสดีครับ โหดูไม่จืดเลยสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลครับเกมอุ่นเครื่องของพวกเขาที่ฮ่องกง ลิเวอร์พูลเจอเอซีมิลานครับโหเรียบร้อยครับลิเวอร์พูล2เอซีมิลาน4ครึ่งแรกนี่ก็ยังพอมีลุ้นหน่อยนะสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลครับแต่ว่าครึ่งหลังนี่ยับเลยแต่ว่าอย่างยิ่งพอทางด้านอาร์เน่สล็อตนี่เปลี่ยนทั้งทีมเนี่ยชุด2นี่โหสู้เอซีมิลานไม่ได้เลยครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งราฟาเอลเลอาโห สวนแต่ละดอกสวนแต่ละทีนี่กองหลังลิเวอร์พูลทำอะไรไม่ได้เลยนะครับขนาดมีเฟอร์ชินฟันไดดิยังเอาราฟาเอลเลอาไม่ลงเลยอ่ะแหมลองคิดสภาพแล้วกันถ้าราฟาเอลเลอานี่ไม่โดนเปลี่ยนตัวออกนะครับถ้ายังฝืนเล่นต่อนี่ไม่แน่เหมือนกันนะครับลิเวอร์พูลอาจจะพรุนมากกว่านี้ก็ได้แฟนลิเวอร์พูลบอกเอ้ยพอเฮ้อแค่นี้ก็ไม่รู้จะ ยังไงแล้วเนี่ย ลิเวอร์พูลมีปัญหานะครับในเรื่องของกองหลังครับเพราะว่าแบบมีกองหลังให้เลือกใช้น้อยเหลือเกินนะครับเจ็บกันแล้วเจ็บกันอีกเนี่ยครับแต่ว่ากองหน้านี่ ไม่รู้จะเอาใครมายืนตรงไหนละมีข่าวซื้อแต่ละทีแต่ละทีนี่มีแต่กองหน้าทั้งนั้นเลยนี่ก็จะเอาทางด้านอิซักต่ออีก แต่เกมนี้ดิที่เห็นเลยก็คือไม่มีชื่อของหลุยส์ดิอาซนะครับกับทางด้านดาร์วินนูเยสสองนักเตะที่มีข่าวว่าเตรียมจะย้ายทีมครับดิอาซนี่ชัดเจนนะครับว่ากำลังมีการเจรจากับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกอยู่ส่วนฝั่งของดาร์วินนูเยสนี่คือยังไม่รู้นะครับว่า ตกลงนี่จะได้ย้ายไปเล่นให้กับทีมไหนครับเอเดเก้ยังไม่มานะครับยังไม่ลงเล่นครับเดี๋ยวก็ค่อยรออีกเกมหน้าแล้วกันนะสำหรับทางด้านเอกิเตเก้ครับแฟนบอลลิเวอร์พูลก็อดใจรออีกสักหน่อยหนึ่งครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นนะครับเกมของลิเวอร์พูลนี่ก็คือเจ้าหนูริโอครับโห นี่ความเร็วดีสุดยอดเลยนะครับต้องบอกนะครับว่าถือว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดที่อยู่ในสนามของลิเวอร์พูลเลยครับทำ1แอสซิสต์ด้วยนะสำหรับนักเตะคนนี้ครับแล้วก็สามารถที่จะดวลเอาชนะคู่แข่งฝั่งตรงข้ามได้ถึง4ครั้ง อนาคตสดใสทีเดียวครับแหมแต่ว่าโอกาสที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงได้ลงเล่นในทีมชุดใหญ่เนี่ยตอนเปิดฤดูกาลคงจะยากอะครับ วิลเลียมซาลิบานะครับนักเตะกองหลังชาวฝรั่งเศสของอาร์เซนอลนี่ให้คำตอบเรอัลมาดริดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสรุปแล้วนี่จะย้ายหรือเปล่าในซัมเมอร์นี้ เรอัลมาดริดนี่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางด้านวิลเลียมซาลิบานะครับแล้วก็ทางด้านโกนาเต้ครับสองนักเตะกองหลังชาวฝรั่งเศส ฟาบริซิโอโรมาโน่นี่ออกมาระบุนะครับว่าเรอัลมาดริดอยากจะได้ซาลิบานะครับมายืนกองหลังคู่กันกับทางด้านดีนฮิลเซนรวมถึงทางด้านโกนาเต้ด้วย แล้วก็อยากจะให้ดีลนี้เนี่ยมันเกิดในซัมเมอร์นี้นะครับราอูล เอเซนซิโอแหมผลงานก่อนหน้านี้ดีครับแต่ว่าในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพไม่ดีครับในขณะที่นักเตะกองหลังที่มีอยู่ในปัจจุบันอันโตนิโอ รูดิเกอร์ก็32แล้วดาบิดอาราบากับเมลิเตานี่โหก็เจ็บแล้วเจ็บอีกครับก็เลยอยากจะได้นักเตะกองหลังเซนเตอร์แบ็กอีกสักคนหนึ่งครับ อย่างไรก็ตามนะฝั่งของทางด้านวิลเลียมซาลิบาได้ตอบเรอัลมาดริดแล้วนะครับว่าจะยังไม่ย้ายมาอยู่กับเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้ครับเดี๋ยวรอจบศึก football โลก 2026 ก่อนครับแล้วค่อยมาว่ากัน อาร์เซนอลยังคงมีความมั่นใจนะครับว่าวิลเลียมซาลิบานี่น่าจะมีการต่อสัญญาฉบับใหม่นะครับพวกเขาเชื่อเช่นนั้น แถมการพูดคุยระหว่างฝั่งของเรอัลมาดริดกับตัวแทนของซาลิบา ฝั่งของซาลิบานี่ได้แจ้งไปที่เรอัลมาดริดแล้วนะครับว่าจะยังไม่มีการย้ายทีมใดๆทั้งสิ้นก่อนศึก football โลกครับก็เรียกว่าจบแล้วนะสำหรับทางด้านวิลเลียมซาลิบากับเรอัลมาดริดในซัมเมอร์นี้ แถมต่ออีกอาร์เซนอลก็บอกทางด้านเรอัลมาดริดด้วยนะครับบอกว่าถ้าหากพวกคุณยื่นข้อเสนอเข้ามา100ล้านยูโรพวกผมก็ไม่ขายด้วยเช่นเดียวกันโอ้บล็อกหมดเลยงั้นรอหลังจบศึก football โลกแล้วกันนะครับสำหรับดีลของทางด้านวิลเลียมซาลิบาส่วนโกนาเต้ยังคงรออยู่นะเรอัลมาดริดยังคงคิดที่จะยื่นข้อเสนอให้กับลิเวอร์พูลอยู่แต่ว่าอาจจะเป็นในช่วงท้ายๆนะครับของตลาดการซื้อขายแหมลิเวอร์พูลตอนนี้กองหลังก็แทบจะไม่มีอยู่แล้วเขาคงจะไม่ขายทางด้านโกนาเต้ง่ายๆหรอกครับอเล็กซานเดอร์อิซัคครับแหมช่วงนี้วันไหนไม่มีข่าวนักเตะคนนี้นี่ไม่ใช่แล้วนะครับช่วงนี้นี่ฮอตเหลือเกินหลังจากปิดในเรื่องของวิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับแล้วก็ทางด้านโยเกเรสอิซัคนี่แหละครับร้อนแรงที่สุดแล้วในเวลานี้ หลังจากที่อิซัคนี่บอกนะครับว่าไม่ต้องการอยากจะอยู่กับนิวคาสเซิลต่อไปทำไมถึงเป็นเช่นนั้นอ่ะวิเคราะห์ตรงนั้นก่อนเลยละกันนะครับ ก็มองแล้วคืออย่างแรกเลยนิวคาสเซิลเสริมทีมได้อืดอาดยืดยาดมากครับอิซัคไม่พอใจครับนักเตะอย่างเขานี่ต้องการอยากจะให้ทีมประสบความสำเร็จแต่ว่านิวคาสเซิลนี่แหม ไม่ทันใจอะครับแล้วอย่างที่สองนี่คือเขามองนะครับว่าเขาต้องการที่อยากจะอยู่กับทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์ไม่ใช่ทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์นะ เพราะฉะนั้นคือถ้าบอกระหว่างนิวคาสเซิลกับลิเวอร์พูลคือลิเวอร์พูลนี่ยังไงก็มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์นะครับทั้งในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ทั้งในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่อิซัคอยากจะได้ครับแต่จะเกิดขึ้นหรือเปล่าอันนั้นก็ต้องมาว่ากันเรื่องของเงินนี่แหละครับ The Guardian นี่ออกมาระบุนะครับว่าอัลฮิลาลเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ใช่จุดหมายปลายทางของอิซัคแต่ว่าพวกเขาพร้อมที่จะ เสนอค่าเหนื่อยให้กับอิซัคนี่อยู่ที่สัปดาห์ละ 600,000 ปอนด์ 600,000 ปอนด์นี่เน็ตเลยนะโหอิซัคเอาไหม 600,000 ปอนด์ครับ ลิเวอร์พูลแหมถ้าไปอยู่กับลิเวอร์พูลนี่คาดว่าจะได้สักประมาณเท่าไหร่ครับมองแล้ว เต็มที่เลยนี่น่าจะสัก 300,000 นะครึ่งครึ่งอ่ะนะครับก็แหมถ้า 300,000 อิซัคน่าจะเอานะถ้าถามความรู้สึกของนักเตะก็นักเตะดีคืออยากจะประสบความสำเร็จนะต้องการอยากจะคว้าแชมป์ต่างๆอยู่กับลิเวอร์พูลนี่มันก็แตกต่างกันเยอะนะไม่ใช่ว่าไปว่า ลีกของซาอุนะครับแต่ว่ายังไงมันก็ยังเทียบกับทางด้านพรีเมียร์ลีกไม่ได้ครับแล้วมีทีมอื่นจะปาดไหมก็มีหลายคนแนะนำนะครับว่าอาร์เซนอลลองปาดดูหน่อยไหมคงไม่ปาดแล้วล่ะได้วิกตอร์ยูโกเรสไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคืออิซักนี่ถ้าจะย้ายก็คือกับลิเวอร์พูลเท่านั้นแหละครับ แต่ลิเวอร์พูลนี่ก็คือโหไหวหรือเปล่าครับเพราะว่าถ้ารวมทุกอย่างของอิซักเข้าไปนี่เผลอๆมันจะถึง200ล้านปอนด์เลยนะครับในเรื่องของ ค่าตัวนะครับแล้วก็เรื่องของค่าเหนื่อยด้วยครับเพราะว่าเวลาเซ็นกันทีก็ต้องเซ็นกัน 4-5 ปีอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นต้องกันเงินประมาณโอ้โห200ล้านปอนด์เลยนะ เลวานนะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดเนี่ยในช่วงของ Pre-Season ก็พูดเกี่ยวกับอนาคตของตัวเองนะครับแล้วก็พูดถึงลามิลยามาลและก็มาคัส รัชฟอร์ดด้วย สัญญาปีสุดท้ายแล้วนะสำหรับทางด้านเลวานกับบาร์เซโลนาครับแต่ว่าก็สามารถจะขยายสัญญาตอนออกไปได้ล่ะ เขาบอกครับว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเป็นปีสุดท้ายของผมกับบาร์เซโลนาหรือเปล่าตอนนี้ผมค่อนข้างจะนิ่งค่อนข้างจะสงบนะครับตอนนี้มันไม่สำคัญแล้วล่ะนะครับต้องขึ้นอยู่กับฤดูกาลขอโฟกัสนะครับ มาเพื่อลงเล่น3เกมนะครับในช่วงของทัวร์ pre-season นะครับเราก็ต้องทำงานอย่างหนักฝึกซ้อมเตรียมพร้อมสำหรับฤดูกาลที่จะมาถึง สิ่งที่สำคัญนะครับคือเราต้องการที่อยากจะคว้าแชมป์กี่รายการอันนั้นมันไม่ใช่แค่เป้าหมายของผมแต่ว่ามันเป็นเป้าหมายของทีมไม่ได้ต้องการอยากจะคว้าแค่รายการเดียวนะครับต้องการอยากจะคว้าทุกรายการนะครับแน่นอนนะครับมีเป้าหมาย เราสามารถพัฒนาได้เพิ่มเติมจากปีที่แล้วเราสามารถเล่นได้ดีขึ้นนะครับ มีหลายเกมที่เราเล่นได้ไม่ดีนะครับเพราะว่าเรามีทีมเด็กๆเรามีนักเตะเด็กๆแต่เราสามารถทำได้ดีขึ้นในปีนี้ กล่าวชมทางด้านมาคาร์ แรชฟอร์ดนะครับนักเตะที่ถูกยืมตัวมานะครับเขาบอกว่าเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งครับเป็นนักเตะที่สามารถจะช่วยเหลือทีมได้นั่นเป็นสิ่งที่ดีเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์ ลามิลยามาลล่ะเขาก็เล่นได้ดีขึ้นทุกๆปีครับปีนี้ก็จะเล่นได้ดีกว่าปีที่แล้วอีก พูดถึงโอกาสนะครับในการคว้าแชมป์โดยเฉพาะอย่างยิ่งการคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกเขาบอกสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือพยายามหลีกเลี่ยงนะครับเรื่องปัญหาอาการบาดเจ็บและย้ำนะครับว่าปีนี้เรามีทีมที่ดีกว่าปีที่แล้วทุกๆทีมต้องการที่อยากจะเอาชนะเราก็ดูที่ปีแรกกับทางด้านฮันซี่ฟลิกเราก็เรียนรู้อะไรที่แปลกๆใหม่ๆนะครับและผลงานก็ดีด้วยแล้วปีนี้เราก็น่าที่จะมีอะไรที่มันดีขึ้นกว่าเดิมครับ มองโลกในแง่ดีนะครับสำหรับทางด้านเลวานะครับแน่นอนนะครับเป้าหมายหลักเลยก็คือป้องกันแชมป์ลาลีก้านะครับแล้วก็พยายามที่จะคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้ครับในฤดูกาลนี้ นิวคาสเซิลนี่เตรียมจะไปเอาทางด้านเบนจามินเซสโก้นะครับนักเตะศูนย์หน้าของอาร์แบไลป์ซิกเข้าสู่ทีมในกรณีที่ว่าพวกเขาต้องเสียอิซักออกจากทีมไปจริงๆโอ้งานนี้เป็นเรื่องแล้วนะครับคนที่เป็นเรื่องก็คือแมนยูนั่นแหละ เซสโก้นี่ตอนแรกเป็นเป้าหมายหลักของอาร์เซนอลเลยนะครับตอนแรกก็เรียกว่าเสร็จอาร์เซนอลละที่ไหนได้ครับอาร์เซนอลมองว่าเซสโก้แพงไปไปเอาทางด้านวิกตอร์ยูเกเรสดีกว่านักเตะมีใจอยู่แล้วนะครับแต่เรื่องมากชะบัดยากเลยนะครับสปอร์ติ้งเนี่ย ก็เลยทำให้ทางด้านเซสโก้นี่เคว้งไปนะครับแล้วก็ไปมีข่าวกับแมนยูนะแมนยูก็ต้องการอยากจะได้นักเตะศูนย์หน้าหมายเลข9อยู่แล้วค่าตัวก็ไม่ได้แพงอะไรเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 60-61 ล้านปอนด์นะครับแต่ไปมาแมนยูไม่มีเงินครับเพราะว่าแมนยูนี่ยังไม่สามารถจะขายนักเตะออกจากทีมได้ก็เลยทำให้ไม่สามารถจะมาซื้อทางด้านเบนจามินเซสโก้ได้ก็เลยสบโอกาสนะสิครับนิวคาสเซิลก็เลยเตรียมเสียบแทนซะเลยถ้าหากพวกเขาต้องขายอิซัคออกจากทีมจริงๆแล้วก็เบนจามินเซสโก้นี่แหละครับจะเข้ามาแทนที่ตอนแรกจะเอาทางด้านเอกิเตเก้นี่ก็เสร็จลิเวอร์พูลไปอีกแม่อะไรมันจะขนาดนั้นครับหายากเหลือเกินครับนักเตะศูนย์หน้าในดวงใจเนี่ย แล้วก็พบกับ Inside Sports สมัยในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ